โอ้ย
เดี๋ยวก็นั่ง มันคือสิล่ำไว้แท้ คือเขาว่าจะได้เอิ่นคือออกมา
ก็ออกย่ามนี่ตัวครูเทือนั่นพอ
ฮะ ออกคู่เทือ แสดงว่านางเอกวะนี่
นางเอกนี่แหละนางเอกในเรื่อง
นี่
นางเอก
มีนางเอกสมบอกว่า
อ้าวเนี่ย
ได้ยินว่านางเอกมากบ่
ก็นี่
อ๋อนี่ว่านางเอก
จ้า
สวัสดีคร
สวัสัดีค่ะ
บ
โอ้สวัสดีนางเอก
เป็นบุญวาสนาแต่นี่ว่า
อันสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
โอ้ย เห็นผู้หญิงไม่ได้ เอาอายุปูนนี่นางเอกเขาอายุสักเท่าไหร่เชียว
เฮ้ยนางเอกนางเอก
ก็รู้แล้วว่านางเอก รักษาศักดิ์ศรีบ้างสิ
ทำความรู้จัก
สวัสดีครับ
โอ้ย
อะไร
สแลนสแลน ว่ากูยังมาพอยักเด้วังหันน่ะ
ว่าเนี่ย
มียักษ์เหรอ
วังหันน่ะยักมา
ก็ไม่บอกเลย
บัดว่านางเอกก็เล่นวุ่นมากบัดว่านางสิมากก็เล่นวุ่นนี้
อันนาง
จ้า
มาแต่ใส่เนาะ
มาแต่เมืองสิงหนพุนละจ้า
โอ้เมืองสิงหนที่
จ้า
ซื้อจังใดล่ะ
ซื้อว่าคันธมาลาจ้า
คันธมาลาเมืองสิงหนเนี่ยมันอยู่จังไหนหัวหน้า
เออ
เมืองสิงหนนี่อยู่ไส
เมืองสิงหนบ่พอ ข้อยเจ้าบ่เคยไปจักเทื่อบ่
เออ ก็บ่เหลว
ข้อยก็บ่เห็นคือกัน
เอ้า ก็นึกว่าหูจัก เมืองสิงหนมันเป็นเมืองจังไหนนะ
มันเป็นเมืองยักษ์ตัวพอ
เมืองยักษ์
จ้า
เรานางมาจากเมืองยักษ์
มาจากเมืองยักษ์พ่อเป็นยักษ์แม่เป็นยักษ์ทหารเสนาอมาตย์เป็นยักษ์เบิด
ในเมืองมีแต่ยักษ์
จ้า
โอ้เขาตันแมวก็เป็นยักษ์
ว้าย แมวก็ยังว่าแมวเนาะ
แมวมันสิเป็นยักษ์มันจะใส่เดี๋ยวนี้
อ้าวว่าอย่างอยู่ในหันเป็นยักษ์เบิด เขาสัตว์พอเป็นยักษ์แม่เป็นยักษ์
จ้า
นางก็เป็นยักษ์อุ้ยอุ้ย
บ่แมนนางนี่บ่แม่นยักษ์เด้พอ
เอาลูกยักษ์ก็ต้องเป็นยักษ์
นางนั่นเกิดมาแต่ดอกบัวจังว่าได้ชื่อว่าคันธมาลา
โอ้
พอพญาสิงหนนั่นเพิ่นเอามาเลี้ยงไว้
ดี
จ้า
ฟังให้มันจบแน่เจ้าก็ได้
โอ้ยกูกำลังขนเสียใหม่ๆอยู่เว้ย กูก็ย่านตัวล่ะ
ย่านอีหยังเดี๋ยวนี้พอ
ย่านยักษ์
ยักษ์อยู่ไส
โอ้ย จักมันยักษ์หรือคนเคิงยักษ์เคิงคนใจยังบ่ดียังเต้นตุบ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 อยู่เดียวนี่
ใจเต้นตุบๆสิไปไสบัดนี้สิบ่ให้ล่ำซะบ่
ก็ให้ล่ำอยู่ ถามหูเรื่องแล้วก็ให้ล่ำอยู่
ให้ล่ำจักหน่อยแน่พอได้รางวัลน้ำเพิ่น
ที่ <laughs> อยากได้รางวัลก็บ่ยากนี่ แชมป์แจกรางวัล
อีหลีบ่พอ
แจกเบิดว่าแต่ผู้ใดล่ำเป็นว่าแต่ผู้ใดห้องเพลงเป็น แจกตลอด <laughs>
กระสันกระสิล่ำเอานั่นแหล้วพอ
ก็แล้วแต่เธอ
สวัสดีพี่น้องพ่อและแม่ทั้งหลาย ทั้งคุณตาคุณยายมานั่งฟังในคืน นี้
<laughs> นี่รางวัล
คือให้หน่อยเถอะพ่อ หมู่เขาออกมาคือเห็นได้แต่ใบแดงใบแดงอันนี้คือได้หน่อยก็มัว
อ่า พอแจกทุกคน ว่าแต่ผู้ใดล่ำเนี่ยแจกพละร้อยพละร้อยแจกตาม ก่อนล่ำ
เอา
เขาล่ำกันยาวๆก็ได้ร้อยหนึ่งแล้วคนล่ำไปถึง ยาวๆอีหลีนี่ก็สองร้อยก็มี
โอ้อันนี้ล่ำหน่อยเลยได้เท่านี้
นั่งก็ล่ำเท่านี้ก็ได้เท่านี้แจกตามราคาตัว <laughs> โอ้ย
โอ้ยมาอีกแล้ว
หัวหน้า มันมาอีกแล้ว
โอ้ย
อ้าว สองคนนี่ยังบ่ทันหนีไปไสบ่นี่
ยังครับ
มาท่านได้ไป
เป็นจะได้คอยว่าให้หาอ้ายคอยซีคนมาเห็นแล้วบ่
อันเพิ่นยังบ่ทันมาครับ
แล้วผมยาวๆนี่ผีหรือคนนี่
ผี
ผีจะได้คืองามแท้
ผีงามที่โล
พ่อไผนั่นพ่อ
บักนี่ล่ะบักว่ามันเป็นยักษ์นั่น มันจะตัดคอคน
อันนี้บอกอันพ่อว่าสิฟันข้อขาดเลยเว้ย
นั่นล่ะ
<laughs> เอาละ ทีนี้เจ้าจงพยายามหาอ้ายคอยให้เห็น
เออขันเพิ่นมาก็บ่ยากดอกบ่มีปัญหาดอก
เออ ในเมื่อบ่มีปัญหา พวกเจ้าสามคน ถ้าเห็นซุ่มอ้ายคอยมานี่ จับอ้ายคอยมัดใส่ต้นไม้ไว้โลด
โอ้ยหนอ
อย่าฝ่าลำสลอง
บ่ได้ลำ อ้ายเจ้าเนี่ยเขาบ่โง่เพราะใส่คอยได้ไปจับเขาปานนั้นได้ยะเนี่ย
บ่งอ ก็ให้เจ้าสลาด
สลาดที่จะน้อยสลาดเนาะ เอาจังซี่กันแล้วกัน บัดอ้ายเจ้ามา คอยจะเขาล่ำเขาฟ้อนให้เบิง คอยก็จะให้รางวัลเขาเพื่อเป็นการทวงเวลาถ่าเจ้า
เอาละ อ้ายข่อยมันกะบ้าฟ้อนบ้าลำ เจ้ากะบ้าให้รางวัล
มันบ่แม่นบ้าให้รางวัล เพื่อชีวิตของเจ้าของนี่ล่ะ เมื่อเท่าไรข่อยก็บ่ว่าคอยชีวิตข่อยอยู่
เออ แม่นยังกะสั่งข่อยกลับมา ให้เห็น ข่อยไปละ
พอพอ พอเบิ่งนั่นพอ
โอ้ โอ้ยรอดตายแล้วรอดตายแล้ว
มาเบิดทั้งสี่
เออมาเลย โอ้
โอ้โศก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 
โอ้เฉลิมพลโอ้สมหมาย
พอกันอีกแล้วเนาะพอ
โอ้สมจิต เออเจอกันอีกแล้วปอ
โอ้ยรอดตายรอดตาย
รอดตายรอดตายรอดตายพอมีเรื่องจะปรึกษา
เจฟอนหรือเจล่ำพ่อ
เทิงฟ้อนเทิงล่ำเลย
เออ
รางวัลดีรางวัลดี
ว่ากันไป รางวัลนี่เพียบ บ่ต้องห่วง
โหถ้าเฮาประกันฟอนเท่ากันเป็นอย่างจะไปหาแม่คำกอง
เอาดึกเลยดึกเลยดึกเลยเอาเลย
พอ คันแม่นลูกยากจังสีฟ้อนได้อยู่บ่รางวัลนั่นพอ
บ่ว่ายักษ์หรือคนว่าแต่ฟ้อนได้รางวัลทั้งหมด
ใส่ละรางวัลเจ้า
เออเดี๋ยวให้ก้อนก็ได้ให้ก้อนก็ได้ให้ก้อนก็ได้เอาไปเลย
โอ้ยขอบคุณหลายๆพอ
เอา
ใหม่ กาแฟพรีเพรสโซ่คอเลสเตอรอลและน้ำตาล ศูนย์เปอร์เซ็นต์นอกจากนี้ยังมีสารสกัดจากสมุนไพรอีก ยี่สิบห้า ชนิด ที่เป็นประโยชน์ต่อร่างกาย
คุณผู้ชมสามารถสั่งซื้อได้ที่หมายเลข ศูนย์ แปด เก้า สอง ศูนย์ ศูนย์ เก้า เก้า แปด แปด
ถ้าคุณรักตัวเอง คุณจะหลงรักพรีเพรสโซ่
ท่านว่าจังสันคอยฟ้อนนี่ก็ได้นะมูที่สนะ
ฟ้อนเป็นบ่ล่ะ
โอ้ยถนัด
เอาไปก่อนเลย
โอ้ ขอบคุณครับ
เอาเริ่มฟ้อนก็ได้เอาจัดที่จัดที่ก่อน
โอ้จัดทีจัดที
จัดที่จัดจัดที่
โอ้ย สมควร แล้วโอ้ย เสียสังลา สมควรแล้ว เสียสังลามเด้อคุณยาย ออกโอ้ย โอ้ยน้อยโอ้ยโอ้ย โอ้ยลาน้อม เรื่องบัดนี้พอมาถึงตีห้านาฬิกาสี่บอกปอง เห็นเสทางจับขอบฟ้าเป็นมือละไม่มาน อาทิตย์สอดเสียดตั้งเรื่องการดอกพันตามองไปบุรพาทางสิบอนดวงตะเวนพุ่น มองขึ้นไปทั้งต้นเสดานับหมอกไก่ควรเป็นไอพวมแต่ย่อยฝนย่อยกะแม่นเทียมจอดแจดพวกขี้เกียมหาเหยื่อสิมากินผักตำนินเน้นไว้ไกลกับผมตนเราอัดนี้ฝูงคนเถ่าดังไฟฝิงพางใกล้สว่างต้องกวยเหลี่ยมเทียมก่อนนกหน่วยพุงพอพงโมดสังโซเสเห็นปองทางสิจอน ละแล้ว โอ้ย ทั้งหัวตินปลายนอนบอนใดกับพวกหมู่เหลียวเห็นคนเนียนคู่ดูกันได้ง่ายหญิงหรือชายอายและเอื้อยข้าวนี่ก็เมื่อยมันใกล้สิแกงหลับแม่ป้าหาแมงนังลีกามไผมีความสัญญาสิสั่งกันเอาไว้เองมีความได้ลงคอนสิลงคอนดันคุยเคียง โอ้โอ้ หมอลำเพียเอ็ดออนลาตีหาบอได้เศร้ามาบัดนี้ทานผู้ฟังก็บอกว่าเพชรพินทองปอฉลาดนพดลลุงแนบปอสลวดปอกระเดิดปอสะเดิดปอฉลาดเอ้ยให้ลำถึงวัดเศร้าโมงหนึ่งนาฬิกาให้หายามาลิ้นส่งทางกับผมด้วยขั้นมีแกงมีกล้วยหามาพร้อมเขาอุ่นสามบบุญเลิกแล้วหาให้ส่องพี่ปอน นับตั้งแต่บัดนี้กสิจากลาละนี้ไปไผไปมันสิสั่งกันว่าท่านแจ้งการแสดงยังว่าท่านจบซ้ำเพชรเพ็ญทองสิล้างก่อน โอ้ย ลาก็เด้อเข็มพรผู้ที่อยู่กับพี่ขาดิ่งอายบัดหาอะไรเมื่ออื่นนี่คอกปลาเจ็กก็สิมาบังลังเด้อพี่น้องเมื่ออื่นนี่คอกปลาหังก็สิมาบังไว้ทำไมหัวใจอายลาดหมอลำอายเป็น ห่วง อ้อย นาคิดถึงดวงยอดดวงขานิ่งเจ้าดอกบ่หายนับตั้งแต่มื่อนี้ให้เจ้าอยู่เย็นสุขหายจากเรื่องข้าทุกสิ่งใดอย่ามาตองในวาระดิถีปีใหม่นี้ปอฉลาดบ่มีหยังมีแต่สอข้อสอสิส่งแฟนทางบ้านให้มาบนบานเออดวงพระพรดอกตั้งสีอำนาจคุณบาสีจะมาปกซอยปกสนองให้อยู่เจริญขันแบนปีใหม่แล้วแก้วลังดอกลูกเมือน้องพี่น้องให้เน้นทางดอกไทยเหลืองสีหงหึงเมืองฝ่าสมเด็จองค์ของข้าขอได้ชะอาชายของตุ่มหุ่มทีสมเด็จองค์บารมีสมเด็จองค์อยู่เก่าอย่ามีเศร้าดอกมนมองศาสนาพี่น้อง ขึ้นซื้อดอกเลือเสียงเสียเหลืองเรื่องของไทยคู่องค์ของดีขอให้คำสอนสีผู้ท้อเฮาเจ้าหุงมือเด้อผู้อยู่กรุงอยู่บ้านหานคำนกปลาร้อนขออย่ามีเรื่องฮ้อนปีใหม่สิมาหาอันราคาในวัดไอสิห่างไก่ไรลางให้มีสุขสมสั่งปัญญาอย่าตกต่ำเด้อแม่เด้อผมฉลาดหมอลำสิมาขอส่งตอนพรให้กูสุคนลมเอ่ยลม โอ้โอ้ โอ้ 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 ผู้มันเป็นคู่น้อยกลายเป็นคู่ใหญ่ผู้เป็นใหญ่ก็ให้ใจกายขันมันลันถอย ผู้น้องน้อยน้อยสอบแกงเลียนดีผู้มีนาเคยดำยาสิมีฝนแรงมีสวนแตงสวนมอนสวนมอนไอ้เจ้ามอนได้แม่เดือถึงที่ไม่ยาสิหอนซ้อนกันดอกกองใบ มีว่าควายขอให้จะได้เอาลูกไม่รับมาเสริมสาธุสาธุว่าสาธุเดิง สาธุเด้อขอให้แนวเสริมสิกว่าเดิมปีแล้วให้เงินคำกำแจวไหลมาดอกใส่ใจ ให้พี่น้องนั้นมีหลายมีกว่าปีเก่าพุ่นใบใส่ยาให้ลงพวกคุณพ่อคุณแม่เฮาเอ้ยทุกทุกคนขอให้พุ่งขึ้นสู่ความดีขอให้มีความหวังดังมาออดน้องหมายไว้เอ็มให้คือมาละไม่สิหอมไก่ดอกเท่าทั่ว ย่อมือใส่เหนือหัวปีไม่มาไอ้หอดแล้วคือพรแก้ว ลาดส่งไป ใส่แน่นเอา โอ้ย โอ้ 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 โอ้
ใหม่ กาแฟพรีเพรสโซ่คอเลสเตอรอลและน้ำตาล ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นอกจากนี้ยังมีสารสกัดจากสมุนไพรอีก ยี่สิบห้า ชนิดที่เป็นประโยชน์ต่อร่างกาย
คุณผู้ชมสามารถสั่งซื้อได้ที่หมายเลข ศูนย์ แปด เก้า สอง ศูนย์ ศูนย์ เก้า เก้า แปด แปด
ถ้าคุณรักตัวเอง คุณจะหลงรักพรีเพรสโซ่